รองเท้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับการวิ่งการเดินออกกำลังกายค่ะ ไปออกกำลังกายกันนะคะ ถึงแล้วค่ะสวนสุขภาพ ดูบรรยากาศสิคะ มันเหมาะมากอะสำหรับการออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายได้ดีทีเดียวละค่ะ ไปค่ะป้าต่ายจะพาไปออกกำลังกายกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ถึงสวนสุขภาพแล้วนะคะ ตรงที่ป้าต่ายมาออกกำลังกายทุกวันเลยค่ะ ให้ดูรอบๆข้างนะคะ ขอให้รักสุขภาพด้วยการออกกำลังกายนะคะ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ รักตัวเองจะต้องมาออกกำลังกายนะคะ แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่วิเศษที่สุดของชีวิตคนเราเนี่ย คือการที่เรามีสุขภาพที่ดีค่ะ อย่าลืมนะคะ มาออกกำลังกายจ้า